มีใครเคยเห็นไม้หูฟังท่อประปารั่วท่อประปาแตกกันไหมคะ
พี่เขาก็จะ จิ้มนี้ลงไปนะคะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าที่อะไรคะคุณพี่
อ่าตัว ไม้หูฟัง
อ๋อไม้หูฟัง
มันจะมีแผ่นสะท้อนเสียงอยู่ข้างใน
อ๋อค่ะ
อ่าแผ่นเดียว แผ่นทองเหลืองจะอยู่ข้างใน
เพิ่งเคยเห็นค่ะเกิดมายังไม่เคยเห็นมาก่อนอ๋อแล้วก็ใช้หูฟังเหรอคะ
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เพียงใช้หูฟังเท่านั้นก็รู้ว่าน้ำประปารั่วที่จุดไหน
นี่มันจะหายากนิดนึงมันเหมือนกับท่อหลุดอ่ะถ้าท่อมันแตกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงแบบซ่าเสียงซีด
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าท่อหลุดอะไรเงี้ย น้ำมันจะไหลไปลงที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะหายาก ชัดเจนกว่า
อ๋อถ้าภายนอกเดี๋ยวนี้มันจะเห็นง่ายกว่า
อ่า ไม่ถ้ามันรั่วแตกตามข้อต่ออะไรเงี้ยนะ เราจะสามารถฟังจับจุดได้แม่นกว่า มันไม่เหมือนกับท่อหลุดถ้าท่อหลุดนี่มัน น้ำมันออกไปเลยไง
นะคะ
มันจะไม่ค่อยมีเสียงสะท้อนมา
กรณีนี้พูดใต้พื้นดินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อสมัยก่อนก็จะใช้หูธรรมดาของเรานี่แหละค่ะฟังแต่ว่าแบบนั้นมันจะพลาดได้ง่ายแต่ถ้าใช้เครื่องฟังแบบนี้จับจุดได้แม่นยำแล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดจริงๆค่ะ ตอนนี้ช่างฟังเสียงทุกจุดแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังหาจุดรั่วหรือจุดท่อประปาแตกยังไม่เจอค่ะ ช่างก็จะใช้ไม้จิ้มแล้วก็เอาหูฟังไปเรื่อยๆนะคะรอบบริเวณบ้านถ้ากรณีนี้มันตรงนี้ไม่เจอแล้วก็แสดงว่ารั่วกลางบ้านใช่ไหม
กลางบ้านแล้วครับพี่ ท่อมันหลุดท่อมัน
อ๋อ ท่ออ๋อท่อหลุด
ขาดออกจากกันเลย
อ๋อท่อมันขาดออกจากกันเลยนะคะ แล้วถ้ากรณีนี้เราต้องทำยังไงบ้างคะ
กรณีนี้เนี่ยนะพี่นะถ้าจริงๆเนี่ย มันต้องตัดแล้วก็เดี๋ยวต้องต่อก๊อกไว้ข้างในให้ไปให้ก่อนใช้ก่อนแล้วค่อยนัดมาเดินท่อใหม่
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
อ๋อต่อก๊อกตรงจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ
เจาะเข้าในห้องน้ำก็ได้ในห้องน้ำใช้น้ำในห้องน้ำก่อน
อ๋อเพื่อที่จะให้ได้ใช้น้ำก่อน อ๋อแล้วก็จะเดินท่อใหม่
แล้วค่อยนัดมาเดินท่อใหม่
อ๋อค่ะ ส่วนเรื่องราคานี้เราจะทราบได้ไงคะหรือ
ราคาก็เป็นเมตรครับ
อ๋อคิดเป็นเมตร
ใช่ครับ
เมตรละเท่าไหร่คะ
เมตรละ160ครับ
อ๋อเมตรละ160 บาท
อันนี้ก็จะเดินอ้อมมานี่เลยอ้อมไปข้างหลังนี่เลยขึ้น ชั้นบน
อ๋อข้างบนก็ต้องเดินใหม่เหรอคะ
ไม่เจาะนี่เจาะปล่องนี่ขึ้น
ค่ะ
เนี่ยต้องเจาะหาท่อแล้วก็เชื่อมต่อขึ้นไปข้างบน
อ๋อเจาะหาท่อตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อขึ้นไปด้วย
อืม ใช่ครับจะได้ใช้ขึ้นข้างบนด้วย
อ๋อถ้ากรณี นี้เนี่ยเครื่องปั๊มน้ำสามารถดันเข้ามาในท่อนี้ได้ไหมคะ
ใช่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 